ไหนลองบิดสิ โอ้ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผ้าขาด โอ้โห บิดขนาดนี้
ไม่ออก
อ้าวโบชาดึงขึ้นมาสิลูก เป็นไงคะ ผ้าแห้งขึ้นไหม
แหงมาก
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นโหมด Heavy กันนะครับ สวัสดีครับ ผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมได้รีวิวเจ้าเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติตัวหนึ่งนะครับ ใช้งานมาอย่างหนักหน่วง สมบุกสมบันนะครับ แล้วก็อย่างเต็มที่เลยทีเดียวเต็มความสามารถของเขานะครับ และวันนี้นะครับผมต้องการอัปเกรดเครื่องซักผ้านะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าตัวเดิมเนี่ยทำงานมาอย่างเต็มที่ ใครเดินผ่านนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเขาทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากที่ครอบครัวผมเนี่ยอยู่กัน สี่ห้า คนนะครับแล้วก็ใช้เสื้อผ้ากันค่อนข้างเยอะนะครับมีผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กเล็กมีลูกสาวผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องซักผ้าเยอะนะครับแล้วก็ด้วยกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันก็ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสร้างบ้านดิน งานสวนนะครับ
แล้วก็ มีมามีด้วยอีกคนหนึ่ง
นี่แหละครับลูกสาวของผม
แล้วก็คือโมชาอีกคนค่ะ
ใช่ครับลูกสาวผมครับนี่แหละครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนสนุกสนานแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้กิจกรรมของเขาหลายๆอย่างเนี่ยใช้เสื้อผ้าแบบเยอะมากถล่มทลายนะครับวันหนึ่งเนี่ยสามสี่ชุดไม่หวัดไม่ไหวนะครับแต่ว่าเจ้าเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติที่เคยใช้อยู่นะครับเล็กๆจิ๋วๆนะครับมันเป็นขนาดมินินะครับประมาณสัก สี่กิโลเห็นจะได้นะครับก็ทำงานอย่างเต็มที่เลยวันนี้นะครับถึงเวลาที่จะมาอัปเกรดเครื่องซักผ้ากันแล้วครับ ทีนี้มาดูภาพรวมของเครื่องซักผ้าตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นเครื่องซักผ้า สอง ถัง วี เอช Series นะครับ Toshiba รุ่น VH H เก้าห้า MT นะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการซักนะครับสามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง สามสิบห้า นาทีนะครับแล้วก็มีโปรแกรมในการแช่ผ้าด้วยนะครับต่อมานะครับเป็นระบบการซักนะครับมีซักแบบปกติแล้วก็แบบผ้าสกปรกหรือว่า Heavy นะฮะแล้วก็มีปุ่มไว้สำหรับการ น้ำทิ้งนะครับระบายน้ำเดรนน้ำออกนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ปุ่มเนี่ยในการ control ได้เลยนะครับง่ายๆส่วนต่อมานะครับอันนี้เป็นเวลาในการ ปั่นผ้านะครับสามารถปั่นผ้าได้สูงสุดถึงห้านาทีนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับเขารับประกันอะไหล่นะครับสองปีด้วยกันแล้วก็มอเตอร์เนี่ยเขาจะรับประกันอยู่ห้าปีนะครับมาดูภายในถังซักกันบ้างนะครับอ่าฝานี่ก็เป็นพลาสติกนะครับสามารถถอดออกมาได้ภายในถังซักนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าความจุในถังซักเนี่ยเขามีถึงประมาณ แปดจุดห้า กิโลนะครับแล้วก็แกนซักตรงนี้นะครับเป็นแกนซักระบบใหม่นะครับแปดแกน สังเกตว่า เทคนิคการทำแกนแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ น้ำแรงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ผ้าได้ในปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองนะครับภายในถังซักเนี่ยเขายังมีช่องเก็บใยผ้านะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้วยนะฮะใยผ้าก็ที่ถูก หลุดจากการซักเนี่ยก็จะมาเก็บอยู่นี้แล้วก็สามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้อันนี้ก็สามารถที่จะ ถอดออกมาได้นะครับในกรณีที่ เราต้องการทำความสะอาดใต้ใต้ตัวแกนซักตรงนี้นะครับถอดออกมาทีนี้มาดูในส่วนของถังปั่นกันบ้างนะครับถังปั่นนะนี่ด้านนี้เป็นถังปั่นถังปั่นในนี้นะครับสามารถที่จะใส่ผ้าได้ประมาณ สี่จุดหก กิโลนะครับแล้วก็ สามารถทำการปั่นผ้าแยกก็คือซักฝั่งนี้เสร็จนะครับแล้วก็ย้ายผ้าเอามาใส่นี้นะครับเป็น safety นะครับที่จะใช้สำหรับในการปิดผ้าตอนที่เวลาเราปั่นนะครับโอเคแล้วก็ปิดฝา นะครับข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราทำการปั่นผ้าเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเปิดฝา ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาจะป้องกันในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยนะครับบางทีเนี่ยกำลังปั่นผ้าอยู่เร็วๆนะครับเวลาเด็กๆไม่รู้นะครับเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเอามือล้วงลงไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเขาก็ทำการ มีระบบ safety เอาไว้เปิดฝาปุ๊บเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีนะอันนี้ก็เป็นข้อดี ส่วนตัวถังภายนอกนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับแข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับพลาสติกตัวนี้ก็แน่นอนไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับ เป็นพลาสติก พี พี นะครับนี่เป็นท่อเอาไว้ทิ้งน้ำนะครับเวลาเราซักผ้าเสร็จแล้วเราก็เอาสายยางเนี่ยทิ้งลงไปกับพื้นเลยหรือว่าจะต่อท่อออกไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากให้บริเวณที่ซักผ้าเนี่ยเปียกมากมายนะครับก็ถอด ใส่เอาเอาท่อ พี วี ซี นะครับมาสวม อันนี้น่าจะสวมท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้วได้นะครับแล้วก็ต่อออกไปที่ไกลๆเอาไปลงสวนต้นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นความพิเศษนะครับของเครื่องซักผ้า วี เอช Series ตัวนี้นะครับของ Toshiba เนี่ยเขาสามารถเอาท่อน้ำทิ้งอันนี้นะครับสลับข้างซ้ายขวาได้นะครับถ้าเราสะดวกฝั่งซ้ายก็ติดฝั่งซ้ายนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกด้านซ้ายจะย้ายมาทางด้านขวาแบบนี้อ่าก็สามารถทำได้นะครับซึ่งในตัวอื่นๆนะฮะเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้มีฟังก์ชันแบบนี้ให้ได้เห็นกันนะครับใช้งานได้ง่ายสะดวกเลยทีเดียว วันนี้นะครับผมมีผ้าปูที่นอนใหญ่ๆสองชิ้นแบบนี้เลยนะครับผ้าปูที่นอนของผมเนี่ยมีขนาดหกฟุตนะครับ king size กันไปเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผ้าใหญ่ๆขนาดนี้
ลากพื้นค่ะป๊าป๊า
จะซักได้ไหมด้วยความที่ฝามันเปิดได้แบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดกว้างๆแบบนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บกัน นี่เราสามารถแขวนไว้ข้างๆถังแบบนี้ก็ได้นะครับด้านซ้ายหรือว่าเราจะแขวนไว้ด้านนี้ก็ได้นะครับนี่เราจะแขวนไว้ด้านหน้าก็ได้ เขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันสามารถแขวนได้นะครับอ่าเราไม่ต้องไปวางตรงโน้นตรงนี้ละอย่างนี้ก็สบายแล้วครับ
มันรั่วนะ
ใส่ผ้าลงไปเลย โอเคผ้าชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำเพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาตั้งเวลาในการซักตรงนี้นะครับอ่าผมเลือกเวลาซักสิบนาทีแล้วกัน นะครับส่วนอันนี้เป็นโหมดในการเลือกซักนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกซักเป็นแบบ normal ซักปกติดูก่อนนะครับว่าพละกำลังมันเป็นแบบไหน จริงๆแค่โหมดการซักแบบ normal ก็แรงพอสมควรแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นโหมด heavy กันนะครับ สิ่งที่เห็นได้เลยนะครับก็คือว่าถ้าใช้โหมด Heavy นะฮะพละกำลังของมอเตอร์เนี่ยมันจะดูแรงขึ้นนะฮะซึ่งก็น่าจะเหมาะกับผ้าที่มีขนาดเยอะขึ้นผ้าใหญ่ขึ้นนะครับอ่า แต่ถ้าเป็นผ้าเบาๆน้อยๆชิ้นนะครับก็ซักแบบปกติได้นะครับ วันนี้ผมมีผ้าเต็มตะกร้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเครื่องซักผ้า Toshiba ตัวนี้นะครับจะไหวหรือเปล่าลองดูนะผ้าเยอะมากๆเลยไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้เป็นผ้าเล็กๆนะรวมไปเลยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจริงๆพอเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยผ้ามันก็จะลอยขึ้นมานะครับมันก็จะมีพื้นที่ว่าง ผ้ามันก็จะไม่ไปกดกับก้นถังมากนะฮะ และด้วยแกนใบพัดใหม่นะที่ Toshiba ใส่มาให้เนี่ยแปดแกนเนี่ยมันทำให้เครื่องเนี่ยปั่นได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ผ้าก็จะสะอาดมากขึ้นความจุของถังตัวนี้นะครับ แปดจุดห้า กิโลเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ ถือว่าใหญ่มากๆ แต่ว่ากินไฟน้อยมากๆนะครับ กำลังไฟในการปั่นผ้านะครับสำหรับการปั่นผ้านะจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ หลังจากที่เราซักผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาสู่ขั้นตอนของการปั่นผ้านะครับก็เปิดฝาขึ้นมาฝามีสองชั้นนะครับโอเคแล้วก็ใส่ผ้าเข้าไปเราจะคลี่ผ้าออกนะครับให้มันเป็นกระจายกระจายตัวกันออกมาแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ จัดเรียงผ้าให้มัน ได้สมดุลของถังนะครับ เห็นไหมว่าผ้าเนี่ยน้ำยังเฉอะแฉะอยู่เลยนะครับ หยดติ้งอยู่เลย อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ใส่ฝาที่เป็น safety มาให้นะครับตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผ้าเนี่ย ไม่ลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วยรักษาสมดุลของถังเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับปิดฝาสองชั้นแล้วก็มาตั้งเวลาในการปั่นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเวลาเวลาปั่นสักนาทีกว่าๆแล้วกันนะครับเพราะผ้าค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูระบบ safety ของเขากันนะครับตอนนี้เครื่องกำลังปั่นผ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาดูว่าเขาจะ stop จริงหรือเปล่า อ่า เห็นไหมครับ พอเปิดฝาปุ๊บเนี่ยระบบจะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับ อ่าอันนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ย
เหมือนคนใส่หน้ากากมีจมูก
อ่า เกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เราจะลองปิดฝาลงไปใหม่ แล้วเครื่องก็จะทำงานต่อ เห็น เสียงในการปั่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ดังเลยนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มอเตอร์ในการปั่นผ้าเนี่ยเขามีความเร็วถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีเลยนะครับ เรียกได้ว่าพอปั่นผ้าแบบนี้นะฮะ รับรองหยิบออกมาเนี่ย แห้ง ดูความนิ่งของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแก้วใส่น้ำแล้ววางเอาไว้ การปั่นผ้าของเครื่องซักผ้า Toshiba รุ่นนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่านิ่งมากๆนะครับ ศูนย์ถ่วงเขาดีมากๆนะฮะ เพราะเขาใช้ความเร็วในการปั่นผ้าถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบต่อนาที โอ้โห นิ่งมากๆครับ น้ำไม่ขยับเลยครับ ต้องบอกก่อนนะ นี่กำลังปั่นผ้าอยู่นะเนี่ย
ใกล้ๆ
เห็นไหมครับเนี่ย นี่ปั่นผ้าอยู่นะครับ โอ้โห น้ำในแก้วนี่นิ่งมาก เดี๋ยวมาดูผ้ากันครับว่าจะแห้งแค่ไหน ตอนที่ใส่ผ้าลงไปเนี่ย เปียกแฉะมากมา แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ จัดเรียงผ้าให้มันได้สมดุลของถังนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้าจะแห้งแค่ไหน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเสื้อบางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิดผ้าให้ดูนะ ไม่มีน้ำเลยนะเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยจริงๆ แห้งมากนะครับ แห้ง แห้งมากนะฮะ ส่วนใหญ่ผ้าพวกนี้ก็จะเป็นผ้าที่ไม่หนามากนะครับ ก็จะเป็นผ้าที่บางหน่อย โอเค จะมีเสื้อตัวนี้ที่หนานะครับ เมื่อกี้แฉะเลย ตอนนี้แห้งเลยนะ เดี๋ยวผมจะบิดผ้าให้ดูนะครับ เนี่ยคือไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำเลย แห้งจริงๆ พอเวลาที่เราซักผ้านะครับ แล้วเครื่องสามารถปั่นผ้าออกมาได้แห้งขนาดนี้เนี่ย มันจะทำให้เวลาที่เราเอาผ้าไปตากเนี่ย มันแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีเครื่องปั่นที่ดีๆเนี่ย มันจะทำให้ย่นระยะเวลาในการซักผ้าแล้วก็ตากผ้าไปได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดผ้าเช็ดตัวให้ดูนะครับ แล้วลองดู ปกติแล้วผ้าเช็ดตัวในเนื้อผ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างบิดน้ำออกมาได้ง่ายนะครับ ลองดูนะครับไม่มีน้ำ นี่ไม่มีน้ำจริงๆนะ เนี่ยบิดจนใยผ้าแกลบแล้ว ไม่มีน้ำเลยฮะ แห้งจริงๆ ทีนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนที่ถังปั่นนะครับที่เขาทำงานเนี่ยใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบเปิดฝานะครับ ให้เขาให้มอเตอร์นะครับ ให้ถังปั่นเนี่ยหยุดการทำงานเองนะครับ แล้วค่อยเปิดถัง เพราะว่าการที่เรารีบไปเปิดฝาเนี่ยหมายความว่าเครื่องนะครับ มันจะต้องไปเบรกถังปั่น ทำให้ถังปั่นหยุดทันที แม้ว่าถังปั่นเนี่ยกำลังหมุนช้าๆ แล้วก็กำลังจะจบการทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติเราไปรีบเปิดฝาด้วยระบบการ safety ของเครื่องซักผ้า Toshiba ตัวนี้เนี่ย เวลาเราเปิดฝาปุ๊บถังปั่นเนี่ยมันจะหยุดทำงานทันที นั่นหมายความว่ามันจะต้องไปใช้ระบบเบรกถังนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะรักษาแล้วก็ถนอมเครื่องซักผ้าของเราเอาไว้นะครับ ให้ถังปั่นเนี่ยหยุดการทำงานเองโดยที่ไม่ต้องเบรก อันนี้เป็นวิธีการถนอมถังซักผ้าอีกวิธีหนึ่งครับ และผมมีทริคอีกหนึ่งข้อมาฝากกันนะครับ โอ้โห วันนี้ทริคเยอะมากมายนะครับ กับการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า Toshiba ตัวนี้นะฮะ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ในช่วงที่เราทำการปั่นผ้านะครับ ผมแนะนำว่าน้ำที่อยู่ในถังที่เหลือจากการซักนะครับ อย่าเพิ่งรีบเปิดทิ้งนะครับ เหตุผลก็คือ เวลาที่มีน้ำอยู่ในถังซักผ้าแบบนี้นะครับ มันจะช่วยเพิ่มน้ำหนักของเครื่องซักผ้า ตัวถังปั่นผ้าเนี่ยมันจะทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องจะไม่สั่น แต่ถ้าเมื่อไรที่น้ำที่อยู่ในถังซักผ้าเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เป็นถังเปล่าๆเนี่ยน้ำหนักของเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปนะครับ เวลาทำให้ในการปั่นผ้าเนี่ยเครื่องมันจะสั่นเยอะ แต่พอมีน้ำอยู่นะครับ มันจะทำให้สมดุลของเครื่องซักผ้าเนี้ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซักผ้าเสร็จอย่าเพิ่งรีบปล่อยน้ำทิ้งนะ ให้ปั่นผ้าเสร็จก่อน ในขณะที่ผมกำลังซักผ้าถังนี้นะครับ ผมได้ทำการปั่นผ้าไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ มันก็สามารถทำงานได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ไอ้ฝั่งนี้ก็ซักไป ฝั่งนี้ก็ปั่นไป ทั้งสองระบบทั้งซักแล้วก็ปั่นเนี่ยทำงานได้อย่างลงตัวครับ ไม่ว่าจะมีผ้ากองโตแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณมีเครื่องซักผ้า Toshiba VH-H เก้าห้า MT เครื่องนี้นะครับ ผมต้องบอกว่ามันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยซักผ้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ซักได้ปริมาณมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ความจุของถังใบนี้ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ และสำหรับถังปั่นนะครับ ก็มีขนาดความจุถึง สี่จุดหก กิโลกรัมนะครับ ด้วยความเร็วแล้วก็ความจุขนาดนี้นะครับ ทำให้การซักผ้าของคุณเนี่ยเป็นวันที่ง่ายไปเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าผ้ากองโตเยอะแค่ไหนแป๊บเดียวเสร็จครับผม และสำหรับเครื่องซักผ้า Toshiba ตัวนี้นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ สำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะครับ อยู่กัน สามสี่ คนเนี่ยสบายมากๆเลย และอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่อยู่คอนโดมิเนียมนะครับ เป็นห้องพัก เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ เหมาะมากๆเลย เพราะว่าด้วยความแรงของถังปั่นตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าปั่นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นนะครับ ผ้าแห้งสนิทเลย และที่สำคัญพอผ้าแห้งเนี่ยมันใช้เวลาในการตากแป๊บเดียวนะฮะ และสำหรับใครนะครับที่อยากได้เครื่องซักผ้า Toshiba รุ่น VH-H เก้าห้า MT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปหาดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ดินดีอยู่ดีครับ ชอบชอบ นี่โดยปกติแล้วไอ้เครื่องซักผ้าก่อนหน้านี้ที่เราใช้เนี่ยมันมันจะค่อนข้างเล็กใช่ไหมแล้วตอนนั้นเนี่ยเวลาเราซักทีหนึ่งเนี่ยโอ้ก็ต้องใช้เวลา หลายถังเลยเนอะ
ถ้าเครื่องเล็กเนี่ย ถ้าผ้าสามวันนะ ผ้าสามวันโดยประมาณ
อืมอืม
ก็คือถ้าไม่มีกางเกงยีนจะอยู่ที่ประมาณสี่รอบ ยกเข้ายกออกสี่รอบ แต่ถ้ามีกางเกงยีนหรือผ้าหนักๆเนี่ยกางเกงยีนคือได้หนึ่งตัวเลย
อืม
กางเกงยีนป๊าป๊าเนี่ยได้แค่ตัวเดียว
อ่า
ถ้าเกิดใส่อันอื่นลงไปเนี่ย ถังมันจะเริ่มแบบเออคือปั่นได้แต่มันจะปั่นแบบไม่น่าจะสะอาดอ่ะ
จบแล้ว อ่า อ่าแล้วที่สำคัญจะต้องเอามาบิดเองอีกด้วย
เออ ประมาณนั้น คือจริงๆมันมีถังปั่นแห้งมาให้ แต่นึกออกไหมว่าเรายกเข้ายกออกก็สี่รอบแล้ว
อ่า
ไอ้ถังปั่นแห้งนี่มันเล็กกว่า
อืม
พอมันเล็กกว่าปุ๊บมันจะปั่นแห้งอ่ะ
อือฮึ
มันปั่นได้ทีละสามสี่ชิ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อีกเป็นสิบรอบ ก็ไม่ปั่นก็บิดเอา
อืมโอเค ใช่แสดงว่าถ้าสมมุติครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเจ้าตัวอ่าเครื่องซักผ้าแบบสองถังแบบนี้นะของ Toshiba นี้ก็จะเหมาะ
เหมาะกว่า เหมาะกว่า
นะเหมาะกว่าอ่าสำหรับครอบครัวเล็กๆอยู่กัน
สะดวกกว่า
สี่ห้า คนสบายเลย